ขอพรขึ้นอย่างเดียว พรจะได้สำเร็จพระไหว้พระกันก่อนพี่น้องเนาะเอาเลยนะนักบุญทราบเนาะเชื่อโฆษกแล้วจะได้ดี จะได้ประสบความสำเร็จในการขึ้นเขาขอพรกัน
ไปสูงๆหน่อย ไม่เห็นบันได ก่อนไม่มีบันไดนะ
พี่สายันจงหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีขอปีขอให้เคลื่อนขอเดือนขอให้คลายขอวันขอให้หายขอรายปีชงขออัญเชิญองค์เทพยดาและบารมีรอยพุทธบาทช่วยกำจัดปัดเป่าเพศภัยเสนียดจังไรสัพพะเคราะห์และพลังจิตเกจิอาจารย์ปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้30 องค์เลยนะขึ้นมาบนนี้ดังๆเลยรอยพระบาทและพระเวสสุวรรณจงกระจัดปัดเป่าเพศภัยเสนียดจังไรปีเถาะของพี่สายันหมดไปสิ้นไปเหมือนน้ำดับไฟวิวันชัยเยสัพพะธนังสัพพะลาภังพระวันตุเตเฮงเฮงรวยรวยโชคดีพี่สายันไปปักคำว่าปีเถาะทองชาติปีมะแม่แล้วคุณอุบลปีอะไรครับเนี่ย ฮะ ปีเถาะมันก็ชงสิครับเดี๋ยวจับให้ผมด้วยเดี๋ยวผมจะมอบเหรียญรอยพุทธบาทรุ่นแรกให้2 องค์เลยนะเอาไปคล้องคอเห็นไหมเนี่ยหลวงพ่อสุพจน์วัดห่วงพัฒนาก็มา
และสุดท้ายก่อนถึงรอยพระพุทธบาท จะมีเพิ่มเติมไหมครับเจ้าภาพเปิดบุญเปิดบารมีกัน ในชั่วโมงนี้เขาเรียกว่าขาขึ้น จะมีเพิ่มเติมไหมเนาะคณะญาติโยมที่จะเป็นเจ้าภาพ เปิดบุญเปิดบารมีกันนะซื้อข้าวสารถวายวัดเนี่ยกองบุญทางด้านซ้ายมืออิฐหินดินปูนทรายนะ มอบเป็นเหรียญสามพระเกจิอาจารย์คณะญาติโยมไป อันนี้หาเจ้าภาพเปิดบุญ เปิดบารมีปูนหนึ่งลูกหนึ่งกระสอบ100 บาทหรือจะเอาเป็นข้าวสาร นะแจกเหรียญสามพระเกจิอาจารย์ในคณะญาติโยมไป นะพระปางนาคปกอีกหนึ่งองค์ จากจังหวัดไหนกันนะครับ ที่มหานคร ของวางไว้ทางนี้โกสุมเนาะ พระบรมีไปนะ ที่รับผ้ายันใส่กระเป๋าไป ไปบ้านนะครับหยิบไปสองคนเลยครับสองคน ใครถอดรองเท้าแล้วก็มาด้านนี้ก่อนลูกมาใส่ตู้สักบาทสองบาทลูก ใส่ตู้ตามศรัทธา ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงเติมแสงสว่าง เติมเครื่องปั่นไฟ น้ำมัน
มือสาธุทุที่หน้าองค์พระพุทธชินราชนี้นะจ๊ะนะเป็นพุทธบูชาเพื่อทำบุญกุศลให้กับคุณพ่อคุณแม่ของ
โพทองพร้อมๆกัน
ใครว่าดังจะไม่รวย 100 ล้านนะใครว่าไม่ดังรวยไม่ทันเลย
ซึ่งโพเงินเนี่ยเป็นแม่โพทองเป็นพ่อ
สามไม่ประเทศเลย
และสิ่งสำคัญที่สุดแผ่นทอง
นะ โม
นำเข้าสู่การ
ตัส
ทำการปลุกเสกกระเป๋าเสร็จสับท่านใดที่จะร่วมกันเป็นปัจจัยร่วม สร้างบุญร่วมกับหลวงปู่นะครับ ตามกำลังทรัพย์กันตอนนี้ หลวงปู่ท่านพ่อมา จะแล้วก็จะไป
นะครับรอยเล็ก 66 ปีรอยใหญ่ 166
เป็น ที่ นะครับ ต่างคนต่างทำร่วมกันพระ
สอง พอปุ๊บไม่ต้องขึ้นไป
นักร้องนักแสดง ดรสตาแดนไทย เข้าไปครับชุดใส่ที่50 บาทเดี๋ยวโชว์ส่งให้หลวงพ่อ ฟังพระเกจิอาจารย์พร้อมน้ำมันนาคปกหนึ่งองค์นะ ต่างก็ต่างก็สุขตาเราก็ไม่ต่าง
โอเค
กี่ท่านหยิบไปให้ครบทุกคนทุกท่านนะครับมาสองท่านหยิบไปสองชุดนะมาสามหยิบไปสามชุด
เดินไปใกล้ๆเลย
เดี๋ยวเข้าไปด้านในเราจะได้มีเครื่องสักการะบูชาครบพร้อมในการที่จะน้อมนำบูชารอยพระพุทธบาทนะครับแต่คนละชุดเลยจากทางด้านนี้โพเงินโพทอง มารับทางด้านนี้คนละชุดคนละชุดเลยนะครับ เดี๋ยวบ่าย 2:30นะบ่าย 2:30นะครับคณะพระป่าพระสมกทุกท่าน เดี๋ยวเข้าไปรวมกันด้านในศาลาธรรมสรคุณนะ เข้าไปรวมกันทางด้านในนะฮะจะได้ถวายพระป่ากันนะฮะพร้อมกันทีเดียว นะเดี๋ยวจะได้ถวายพระป่าพร้อมกันทีเดียวทางด้านในนะครับคณะพระป่าพระสมกทุกท่านเลยนะครับนะที่เดินทางมาในวันนี้นะท่านที่มาใหม่ๆนะยังไม่ได้เข้าไปกราบ หยิบเลยครับคนละชุดนะเครื่องสักการะบูชาที่ เราจะได้นำไปน้อมนำบูชารอยพระพุทธบาทนะครับทางด้านใน นโมทนาสาธุด้วยเน้องวันนี้
เห็นปะ
เดินทางกันมาถึงหน้าจุดสถานลานบุญนั้นศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สร้างบารมีบุญกันให้เต็มที่นะครับเนาะสร้างบารมีบุญกันให้เต็มที่นะตักตวงบุญกอบโกยบุญกลับไปกันให้เต็มที่นะครับตรงจุดนี้ที่นี่
อันนี้อะไรมอส
สถานลานบุญอัน
มากไม่ทำ เป็นพุทธานุสติกรรมฐานอย่างที่เราได้ยิน เป็น ประเสริฐสูงสุดของเรา สุเมตตาบทก่อนจะสิ้นใจ เป็นสุเมตตาบทอุทิศตน ขอเกิดเป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทีปังกรทราบข่าววาระจิต
ธรรมชาติสวยงาม
ที่แม่พระธรณี ผู้ใดยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนทองมะลิมาลาบุปผามาลัยเชิญมารับกันคนละชุดละชุด หนูมา เข้ามีเครื่องสักการะไหว้พระกับสีมาพระพุทธเจ้า เปิดประตูสวรรค์กันได้
พ่อ ลืมจะเดินไปนู่นเลย ชื่อเออ ค่ะ ก็ออกอุ่นๆร้อนมากกินแล้วนี่ข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวไหม เริ่มหิว
เนี่ยเดี๋ยว